สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปวาดบ้านโซวเฮงไถ่หรือว่าบ้านดวงตะวันคฤหาสน์ 250 ปี เก๋งจีนตระกูลโปษยจินดาที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงรัตนโกสินทร์เข้าไปดูกันเลย ค่ะสำหรับการทำงานในครั้งนี้นะคะ ก็จะต้องจัด layout ของกระดาษค่ะ แล้วก็เลือกที่จะใช้หัวข้อเป็นคำตัวอักษรจีนคำว่าโซ่เฮงไถ่ซึ่งก็คือชื่อของเจ้าของบ้านนี้เองนะคะ หลังจากที่เราได้เนื้อหาและหัวข้อแล้วนะคะ ก็ทำการเก็บรายละเอียด detail ของบ้าน วาด perspective ใส่ลงไปค่ะ โดยมุมที่เราเลือกวาดนะคะ ก็จะเป็นมุมที่เราสนใจ มุมที่เราให้ความสำคัญและสังเกตเป็นพิเศษ และต้องการที่จะ present ออกมาในรูปแบบการวาดนั่นเองค่ะ วาดเสร็จแล้วก็มาลงสีกันค่ะ สีที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นสีน้ำนะคะ เนื่องจากถนัดที่สุดแล้วนั่นเองค่ะ การลงสีก็จะทำให้งานวาดของเราดูมีสีสัน ดูน่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้การลงสียังช่วยให้ detail ต่างๆ ที่เราต้องการจะนำเสนอ มีความสมจริง แล้วก็เห็นชัดมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เลือกวิธีการเก็บงานโดยใช้ปากกาพิกมาค่ะ เพื่อเป็นการเก็บรายละเอียด detail เล็กๆ น้อยๆทำให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้น และเขียนรายละเอียดของงาน อธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมลงไปค่ะ